เดี๋ยวให้จบคู่นี้ก่อนจบคู่นี้ก่อน
ยก
จบคู่นี้เราจะจัดระเบียบ
ดูกันเลยครับโอ้โห แดงนี่ก็ เตี้ยสั้นโอ้ประเภทมะขามข้อเดียว น้ำเงินก็สูงยาวครับสูงยาวช่วงชกสูงยาวกว่าเล็กน้อยดูอาวุธดูลูกหนักครับ
มาดูยกแรกครับมาคู่นี้ 30,000 เลยครับ 30,000 30,000 ทางฝั่งแดงนี่ก็ถือว่า มาดูได้หนาแต่ว่าประเภทเตี้ยต่ำครับน้ำเงินนี่สูงลอย ประเภทจอมเก่าทั้งคู่เลยครับ นิวเคลียร์ครับแดงน้ำเงินนี่ PTS ถือว่าเป็นค่ายดับเบิลแมตช์จากอำเภอสังขะครับ
มวยขวาเหยี่ยวดำขวาเจอขวา โอ้โห ประเภทตีครับมีหมัดเด็ดหรือเปล่าครับ ยาวๆอย่างนี้ก็ต้องมีแข้งมีเข่าครับเอาละวันนี้เตรียมอะไรกันมา เตรียมอาวุธอะไรกันนี่เอาวันนี้ขอบคุณหมวดโสด้วยครับหมวดโสดาไหว้พรหม มาให้กำลังใจทีมงานของเหยี่ยวดำและก็อาจารย์มณิษฐ์อยู่ที่นี่โอ้เจ้าของโปรโมเตอร์นะฮะเสร็จคนรักมวย รวมพลคนรักมวย เอาถีบไว้ และนิวเคลียร์ PTS สูงยาวกว่าครับเดินคู่ นิวเคลียร์มีจิ้มมาโอ้สลับทีโอ้ กระเด้งเลยครับ ไม่บอกล่วงหน้าครับ PTS
ว่าแกถีบยังไงครับถีบเหมาะเหม็งเหมือน BTPS ครับถีบ
โอ้โห ซ้าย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 โอ้สี่ดอกดอกที่สี่โอ้โห สุดเลยครับ นิวเคลียร์ PTS นี่ ซ้าย4 เมตรครับ ไหวไหมเอ่ยยังสู้อยู่ครับขอลองหน่อยครับเอา แข้งซ้ายบังซ้ายอยู่ครับนิวเคลียร์เอา นี่มันต้องโต้ครับมันต้องเถียง อย่ารับอย่างเดียวต้องคืนด้วยครับนิวเคลียร์ หมัดมีหมัดยังครับหมัดขวา โอ้โหกับปั้นขวายังไม่สำเนียงเดชครับนิวเคลียร์ ถีบไว้ ทางด้านของพีเอสก็ แข้งซ้ายซ้ายเอาโอ้โหเตะยังก็เตะกระสอบนะขวามาขวาอีกดอกครับ หนักทางไหนเอ่ยซ้ายหรือขวาครับ PTS สลับคูด มีเตะมีต่อยตาม นิวเคลียร์ โอ้ยนี่อ้าวละหมดยกแรกหมดยกแรกหมดยกแรก
ระฆังดังอย่าไปเตะอย่าไปเตะครับถ้าระฆังดังแล้วอย่าไปเตะครับ
หมดยกแรก
คู่ต่อไปขึ้นมาเลยครับ เป็นมวยใหญ่ครับ
เหนือสิงห์วันชนะนะครับ เหนือสิงห์วันชนะขึ้นมาเลยครับ และต่อด้วยเดอะสตาร์แสนเชิงเล็ก และจะไปฉลามขาวสิทธิ์เจ้อ้อมกับเพชรหนองคมสิทธิ์นิรันดร์ แล้วก็จะไปที่ เพชรดำช่างนายมวยไทยยิมกับเก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์ม พยัคฆ์ขาวสิทธิ์เจการกระหนึ่งกระราชทอธนโชติ แล้วก็เป็นแสนเก่งช่างนายมวยไทยยิมบิ๊กกันชอชนะศึก เพชรพันล้านเสียเบิ้มเมืองจันทร์กันเลเลอสิทธิ์แจ็คมวยไทยยิม เตรียมด้วย วันนี้ก็ต้อนรับท่านกำนันนิรันดร์นะฮะวันนิรันดร์ภาคะ
นี่ต้อนรับท่านกำนันนิรันดร์ภาคะครับ ประสานกันตลอดกับท่านรองสวัสดิ์เบิกบานครับสุดท้ายนี่ถือว่าความสัมพันธ์ไม่ห่างเลยครับวันนี้นำสองนักชกมาช่วยด้วยใจครับท่านนิรันดร์ภาคะ กำนันจากยโสครับ
วันนี้ขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์ภาคะครับกำนันเนโอ เรียกว่าถ้าวันนี้ท่านมาด้วยใจ โดนกระแส ต่างๆนานาแต่ท่านก็ไม่ท้อครับท่านกำนันนิรันดร์ นี่ครับวันนี้มาช่วย ท่านนายก ณัฐวัฒน์สมบูรณ์เทิดธนามาช่วยรองสวัสดิ์เบิกบานมาช่วยเซียนแคล้วคกตะแบง ยกสองครับ จบยังไงเอ่ยโอ้นิวเคลียร์ วันนี้กระเด้งกระดอนนะครับ แต่นั้น PTS ปอปริชาติเนี่ย วันนี้มาแบบมั่นใจเหลือเกินนี่ อาวุธวันนี้มาหนักๆนิวเคลียร์มีเถียงหรือเปล่า หลุดโดน หลุดเป็นโดน เอาละ ดูจังหวะ วงนอกเราเห็นแล้วแข้งของ PTS ทั้งขวาทั้งซ้าย นิวเคลียร์เนี่ยวันนี้นี่ มีลูกอะไรครับที่จะมาคอยสวน โอ้โห เหนือตัวครับ แต่ PTS เนี่ยวางซ้ายแล้ว เอาสลับมีหลอกจะถีบแต่หมัดขวาเนี่ยมีซ้ายครับ มีงัดด้วยหมัดซ้ายไปแล้ว PTS นิวเคลียร์ ว่าไงเอ่ยนิวเคลียร์โดนซ้ายแล้ว เอาละ จะจบยังไงครับ จบตรงไหนหมัดขวามา PTS นิวเคลียร์เตะครับโอ้ อาวุธนี่โอ้ เอา โดนขาดิสะดุ้งเลยครับ
มวยไทยไก่เดือยนะมวยไทยไก่เดือยครับ
นิวเคลียร์เอาเห็นช่องหรือเปล่าฮะนิวเคลียร์ เอาละหมดยกสองก่อนครับพักก่อนโอ้โห
ครับ จากใจ ท่าน กำนันนิรันดร์ภาคะครับต้องขอโทษท่านนายกจากใจจริงครับ แล้วก็ 13 กรกฎาคมครับศึกวันรวมพลคนรักมวย โดมโรงเรียนสังขะโดยท่านผู้หมวดโส นี่ใช้กรรมการชุดอาจารย์บุญช่วยครับคู่เอกใหญ่ครับอภิวัตรสอสมนึกชนกับเพชรกลางนา ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ แก้มือครับ
เป็นรายการ birthday
ครับต้องบอกว่า
หมวดโสด้วย
แก้มือนัดนี้เพชรกลางนาไม่ได้มาครับแต่ว่านัดหน้า
ใช่
13 กรกฎาคมยืนยันจากผู้หมวดโสดายืนยันจากท่านกำนันนิรันดร์บอกว่ามาแน่นอนครับ
เจอกันแน่เจอกันแน่
ศึกวันรวมพลคนรักมวยครับโดมโรงเรียนสังขะโดยท่านผู้หมวดโสดาไหว้พรหมนะครับใช้กรรมการชุดอาจารย์บุญช่วยครับกรรมการยอดเยี่ยมจาก ชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ อภิวัฒน์ชน
วันนี้ขอบคุณหมวดโสดาไว้พรหมด้วยครับ เป็น birthday หมวดโสนะครับ 13 กรกฎาคมที่โรงเรียนสังขะ พูดถึงเรียนสังขะก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์นี้อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะๆเลยครับ ไปรายการชิงช้าสวรรค์เป็นโรงเรียนที่น่าจะ ตำแหน่งแชมป์อีกไม่ไกลครับแค่ นะฮะเราก็ลุ้นกันวันศุกร์นี้นะครับเรียนสังขะ นะฮะที่ช่องเวิร์กพอยต์ชิงช้าสวรรค์เอาดูคนนี้ก่อนครับยก3ลุย ทางด้าน PTS นี่ก็ได้นับไปก่อนแล้ว นิวเคลียร์ต้อง speed นะครับ หรือว่าเกียร์ถอยคงไม่มีแล้วต้องมีเกียร์บุก มีเกียร์บุก ยกมา ดันเข้าเชือกแล้วก็ตี นิวเคลียร์นี่ต้องมีไม้เด็ดครับต้องงัดมาเลย ยก3แล้วดันเข้ามานิวเคลียร์โอ้ยพีเอสนี่ยาวครับยาวล็อกแขนกดแขนมาแบบสบายสบาย นิวเคลียร์จะทำอย่างไร อ้าวไหวไหมโอ้ ครับ
เอาให้ชกต่อครับ
ยังครับยังครับ ยังสู้ไหวอยู่ครับไม่ยอมครับนิวเคลียร์
30,000นะ30,000 ครับ
ไม่ยอมครับบอกว่ายังไงก็ต้องสู้โอ้ ดูก่อนครับ สู้ได้ไม่ได้ครับ กรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับ ยังให้โอกาสบอกว่าสู้เอาสู้ก็สู้คุณช่วยนครยกบอกเอาเลย ต้องโต้ครับ ต้องโต้อย่ารับเยอะเกินไป พีเอสก็ไม่อยากทำแล้วทีบโอ้ยกรรมการยุติแล้วครับยุติแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
นัดหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่าเต็มที่แล้วครับนิวเคลียร์ หัวใจมันเกินร้อย ใจเนี่ยยอมรับหัวใจครับ